แยกเราไปบ้านตาด ไปทางดຽວກັນ มันแยก. ทางเหนือนี่ ทางแว่ไปบ้านตาด อันเมื่อกี้ที่เฮาไปมาคือทางไปจุดสุมโพนงาม อ๋อ แต่บ้านตาดนี่ขึ้นบ่ไกล.
ໄປເບິ່ງ
ຂ້ອຍກໍເຄີຍເຮັດໄດ໋.
ຊື້ນ້ຳຊື້ໃນ.
ສະບາຍດີ. ຂາຍເຄື່ອງ. ເອົາ ລາວອິ້ວຝ້າຍຢູ່ທຸກຄົນ.
ອິ້ວຝ້າຍບໍ?
ອິ້ວຝ້າຍຢູ່. ເອົາໄປເຮັດຫຍັງນີ້ແມ່? ຂຽນຝ້າຍ. ອໍ ຂໍອະນຸຍາດເດີ. ໂອ້ ອັນນີ້ເຈົ້າເຂດແລ້ວບໍ່ແມ່?
ຝ້າຍແທ້ບໍ່ ຫຼືບັກນຸ່ນ?
ຝ້າຍ ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນນຸ່ນ ອັນນີ້ຝ້າຍ.
ນຸ່ນຂຽນບໍ່ໄດ້ ຂຽນໄດ້ແຕ່ຝ້າຍ. ສປປ ລາວ
ເອົາມາຂາຍຕິນີ້. ຫອຍເລືອດທຸກຄົນ. ສະໄໝນຸດຍັງນ້ອຍ ນຸດບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍ ເຫັນເຂົາເຈົ້າວ່າມັນເປັນອະໄລ. ຖົງເທົ່າໃດນີ້ແມ່? 20,000. ຂອງເຈົ້າເອງບໍ່? ເອົາມາແຕ່ໃສ? ເອົາໃນປ່າບໍ່? ໂອ້ ຢູ່ໂຄກ. ເອົາຂາຍເຄື່ອງໄປນຳ. ນອນນີ້ບໍ່ນີ້? ແມ່ນອນນີ້ ນອນຜູ້ດຽວນີ້.
เป็นตาม่วนเนาะ ของเฮาก็มีได้ แต่ว่าอันใหญ่กว่านี้ เขาฮ้องอิหยังนะ หล่าบ่ เออ <laughs> อีแม่เฮ็ดเป็นแต่เฮาเฮ็ดบ่เป็น
เออ เป็นแต่นี้แล้วมันบ่งาม มันบ่คือ
ก็ยังดีแบบยังมีให้เห็นอยู่นะแม่ เฮาอันเฮ็ดบ่เป็น มีอยู่ในเฮือนห้อยอยู่ แต่เฮาเฮ็ดบ่เป็น เบิ่งทุกคน คือยังน้อยนะแม่เฮ็ด นุชก็เคยเฮ็ด แต่ว่าพอไปเฮ็ดงานแล้วก็ลืมหั้นนะ เฮ็ดบ่เป็นเลย อันนี้เข็นแบบนี้เราไปเฮ็ดหยังต่อนะแม่ ไปตำได้เลยบ่ อ๋อ นุ่นนี่เอาไปตากก่อนบ่ บ่แม่นนุ่นฝ้ายเด้เนาะ
ตาก ตาก
เก็บมาแล้วตากแดดแล้วก็ดีด
จะเป็นอิ่ว
อิ่ว
เป็นหมากเป็นหน่วย
อ๋อ แล้วก็มาอิ่วใส่อันนั้นเนาะ
เอาอิ่ว อิ่ว อิ่วแล้วมันเป็น ดีด ดีดแล้วก็ล้อมให้เด้
อ๋อ อิ่วที่มันเป็น
อิ่ว อิ่วออกในมัน
อ๋อ เอาในมันออกก่อน แล้วไปตากบ่วันนี้
ได้หูแม่ไปลงเพจแล้วเนาะ
<laughs> ไปเบิ่งเด้อ
แถวดำมาอยู่แม่
งามแล้ว <laughs> แม่อารมณ์ดีดี
เออ ฮู้จักความได้ ลงเพจแล้วว่ะ
เออ
ลงเพจลงไลน์นะลูก
นั่นแสดงว่าเป็นเด้นี่ ลิ้นเป็น โอ้ ผู้เฒ่าสมัยนี้นี่ทันได้นี่
คนแต่เก่าแต่กี้ได้
แม่น
แข่งขายก็ได้
แม่น
ผู้เฒ่านี่มันอยู่ผู้เดียวมันเป็นไฟหมอบนอด
<laughs>
จับมันเลยเขา เขาสูนมึงไง นี่เนาะ มันก็เป็นมาเลยเนาะ ยืดออกมาก็เป็นฝ้ายเป็นอะไร
เป็นฝ้าย
เป็นด้ายเลยนะ
ฝ้ายธรรมชาติ อันนี้
ธรรมชาติเนาะ
ได้
ได้แล้ว
เฮ็ดบ่เป็นแล้ว เฮ็ดแต่เบิ่งเฟซเบิ่งไลน์
นี่ก็ถ่ายไปให้เขาเบิ่งละนี่ นี่ละถ่ายไปให้เขาเบิ่งละ เฮ็ดบ่เป็นถ่ายให้เขาเบิ่งละ ยังมียังคงหลงเหลืออยู่ครับทุกคน
ลมเย็นขนาด ไปทางใดล่ะ ทางพุ่นบ่ ทางหน้าหรือทางนี้ แม่นทางนี้บ่ แสดงว่ายังบ่ฮอด ไปทางพุ่นอีก
ໄປທາງໃດ? ໂອ້
ຍັງບໍ່ຮອດ.
ເຈົ້າຊິໄປເຂື່ອນພາກບໍ່?
ເອີ.
ເອີ ຢູ່ລະ.
ຊົນລະປະທານແນ່ນອນ.
ນີ້ໂຮງຮຽນແບບທີ່ນຸດເຄີຍເຂົ້າໄປ ໂຮງຮຽນໄມ້.
ບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອບໍ່? ນີ້ເຈົ້າພາຂ້ອຍມາ ຫຼືຂ້ອຍພາເຈົ້າມາ?
ເຈົ້າພາມາ. ໂອ້ ສວຍ. ໂອ້ ເຂົາຈະຈູດໃຫ້.
ວັດສວນ
ທາງໄປເຂື່ອນນາຄຳ.
ตะเบิ่งมันก็ได้
ยามฝนให้สิงามเนาะ
ทางงาม ต้นไม้ก็เขียว
คือเขาใหญ่เลยเนาะ
เห็นว่ามันเริ่มมีนกมันมีน้ำเลยมันเริ่มมีนกแล้ว ต้นไม้
เห็นเขื่อนนะคะ บ่เห็นจะเขื่อนอยู่ไส นี่มันคือเข้าสวนยางเขาเลย
เขาป่าเขาดง
เข้าป่าเข้าดงสวนยางแล้วได้นี่นะ ถ้าภูผาแบบนี้นะ
สวนยางสวนมันนะ
เออ
หาสรุปสภาพเคลื่อนไหวขึ้น
โอ้ยอยู่ใส่ได้เขื่อน
เขาปั่นกู้ตัวนี้ไป
มันก็เป็นโซนให้เขาจกเอาดินบ่ ตกลงไผอยู่บ้านไผกันแน่เนี่ย
นี่ เออเขื่อนอะไรนี่
อ๋อเออเด็ดแล้ว แสดงว่ามันแตกแล้ว โอ้แต่ว่าแบบวิวงามมากเลยอะ
ถ้าเกิดว่ามีน้ำแห้งสิงามแห้งเนาะ
อืม
นี่น้ำมันบ่มีแล้วน้ำติดเดียวเลย
มีน้ำเต็มหมดอะ สมมุตินะ อันนี้มันบ่มี อ๋อแล้วคลองน้ำก็คือไปบ่อนที่เราเห็นนั่น
เออเดี๋ยวเขาเห็น
ควายควาย พูน
โอ้ก็จะมีป่ามันต้องหาป่า
อ้าวแล้วเด็กน้อยเขาลิงอยู่ไสวะลิงอยู่นี่บ่
อยู่นี่แหละ
เหรอ เออนี่เขื่อนทุกคนเขื่อนบ้านนาคำ ปื๊ด คือสิเย็น
ทุกคนครับเพิ่นฮ้องว่าเขื่อนบ้านนาคำมันบ่
แม่น
เดี๋ยวคุณเด็กน้อยเท่านี้เพิ่นฮ้องว่าเขื่อนขาดนะทุกคนครับเพราะว่ามันอาจจะขาดจริงๆก็ได้เพราะว่ามันบ่มีน้ำ
อืมน้ำบ่หลาย งามมากเลยทุกคนเขื่อนนาคำ
แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้แล้ว
ป้าวิว
อย่างเช่นเฮาอยู่ที่มองว่าเป็นคลองส่งน้ำ
โอ้ อะไรเด็กน้อยดิ้นน้ำอยู่ใส่เด้อทุกคน ที่อันนั้นนะอ๋อนี่คือเขื่อนนะ เขื่อนมันขาดแล้วตินี่ หรือว่าอ่างเก็บน้ำนั่นเองเนาะมันขาดได้นี่เนาะ อ๋อเดี๋ยว เอออย่ามองนี่มันขาด เขื่อนนาคำ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งตัวพุ่น ครั้งแรกมาก็หลงแล้วทุกคน จักหลงเข้าป่าจักหลงไปสิใดเนาะแบบบ่ฮู้จักหั้นนะ แบบรถก็บ่เคยมา โอ้ ควายทุกคนเห็นบ่ นอนกองอยู่คือสิเย็นค่ะแต่ว่าแถวนี้แบบใกล้ภูเนาะใกล้ภูใกล้ผาก็แบบวิวงามสุดๆมาถ่ายรูปคือสิดีอารมณ์คล้ายๆคือนครนายกเลยแบบนั้นเลยเนาะ งาม ເອົາ ມັນຂາດຕິນີ້ທຸກຄົນ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍຂີ່ລົດລົງຕາລ່າງພຸ້ນຕິ. ແມ່ນບໍ່? ຂີ່ລົດລົງຕາລ່າງພຸ້ນ. ເອົາ ເຂື່ອນມັນຂາດຕິນີ້. ເອົາ ໝ່ອງນີ້ບໍ່ ທີ່ນຸດເຫັນແບບເຂົາເຈົ້າ ເດັກນ້ອຍມາຫຼິ້ນນ້ຳຫັ້ນນະ ມາຫຼິ້ນນ້ຳແບບສົງການຫັ້ນນະ. ປ້າ ເປັນທາງນ້ຳ ທາງນ້ຳນີ້ກໍຄືໄປຮອດບ້ານນຸດເດ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ນະ. ອໍ ອັນນີ້ເນາະ ທາງນ້ຳນະ ທີ່ເຂົາເຈົ້າບອກວ່າເຮັດທາງນ້ຳນະ. ໂອ້ ປ້າ ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດເລີຍທີ່ໄດ້ມາທຸກຄົນ ຍັງບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອໄດ໋ ເຫັນວ່າບ້ານນຸດກໍໄດ້ທຸກຄົນ ເພາະວ່າຊ້ຳກັບຕົວເອງບໍ່ແມ່ນຄົນໄທບ້ານຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ປາດ ຄວາຍນອນກອງຢູ່. ເຫັນແຕ່ອັນນ້ອງເຂົາເຈົ້າມາແບບມາຫຼິ້ນນ້ຳແບບເທດສະການສົງການ ຫຼືວ່າມາຫຼິ້ນແບບຍາມແລ້ງແບບນີ້ນະທຸກຄົນ ຊິມາຫຼິ້ນນ້ຳຢູ່ແຖວນີ້ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ມັນບໍ່ມີເນາະ ເຂື່ອນມັນຂາດ. ຖ້າມັນມີນ້ຳນີ້ອາລົມແບບນັ້ນເລີຍ ນະຄອນນາຍົກເລີຍທຸກຄົນເນາະ. ແບບວິວທາງຫຼັງຄືແບບ ທາງນີ້ຈະເປັນພູເຂົາໝົດເລີຍ ເປັນພູເຂົາໝົດເລີຍ. ແລ້ວກໍມີຄັນກັ້ນນ້ຳແບບນີ້ນະ. ອ່າງເກັບນ້ຳຢູ່ບ່ອນດຽວໃນເຂດນຸດເດ້ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າມັນຂາດໄປແລ້ວເນາະ ມັນແຕກ. ຖ້າເກີດວ່າມັນມີອ່າງເກັບນ້ຳຫຼາຍໆ ກະຊິ ຊາວບ້ານກະຊິອັນນັ້ນເນາະ ກະຊິມີລາຍໄດ້ດີກວ່ານີ້ຫັ້ນນະ. ໂອເຄ ຄລິບນີ້ກະພາທຸກຄົນມາເບິ່ງເນາະ ດຽວກໍໄວ້ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ດຽວຊິພາໄປຖ້ຳພະທຸກຄົນບັດນີ້ນະ. ດຽວເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີ ຄລິບນີ້ລາໄປກ່ອນເດີ ສະບາຍດີ.